คือแบบจอมาหลายขนาดนี้เลย สบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับน้องอุ้ยแล้วเนาะพบกับซองน้องอู่ล้องชานตอนนี้น้องอูมาอยู่ที่วัดไฮคำเนาะ วัดไฮคำนี้มันจะมีเป็นวัดเป็นสถานที่เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งเนาะในนครหลวงเวียงจันทร์น้องอูก็ได้มาเป็นครั้งแรกเนาะเคยเห็นแต่เขาเจ้าเคยเห็นแต่หมู่แต่คู่มาเนาะมาแล้วต้องเพิ่นจะมีเลี้ยงป่าอยู่หนองทางหลังนี้เนาะทางหน้าเพิ่นก็สิเป็นวัดทางหน้าเพิ่นก็จะเป็นวัดแล้วทีนี้น้องอูมาแล้วน้องอูสิไปปล่อยแล้วก็เอาหัวอาหารให้ป่าซึ่ง บ่เคยมาจักเทื่อนี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาเนาะจะอยู่ในตัวนครหลวงเวียงจันทน์แหละแต่ว่าจะออกมาชานเมืองหน่อยหนึ่งตอนนี้บ้านวัดตอนนี้จะอยู่บ้านไฮคำเมืองหยังเมืองหาดทรายฟองวะ บ่น้องอูบ่แน่ใจว่าเมืองหาดทรายฟองหรือเมืองหยังเนาะเพราะว่ามาเป็นครั้งแรกซื่อๆ แล้วก็มื้อนี้น้องอูมานี่ น้องอูยังบ่ได้กลับล้องชานเนาะมื้ออื่นจะกลับล้องชานแล้วอันจะจั่งใดวะมื้ออื่นจะกลับล้องชานตอนเช้าๆกับเอื้อยทิพย์พร้อมกับเอื้อยทิพย์เนาะเพราะเอื้อยทิพย์จะมาฮอดเวียงแต่ตอนเช้าตอนเช้าแล้วเราก็สิขึ้นรถ7โมงเมือล้องชานเลยแล้วตอนแลงประมาณ4โมงน้องอูจะไปรับเอาเสื้อผ้าที่จะไปบริจาคเนาะเพราะว่าเสื้อผ้าหั้นเจ้าของโรงงานเพิ่นโทรมานัดเอามื้อนี้เนาะเมื่อวานนี้เพิ่นนัดแล้วแต่ว่าเครื่องมันบ่พอให้น้องอูเนาะก็เลยต้องได้หยิบใหม่อีกซี้นะไปบ่หลายยายห่างเราไปเบิ่งปลากันเลย ที่ขายตำบักหุ่งอิหยังไงเนี่ย อันนี้เป็นปลาที่อยู่ในหนองมีเอี้ยง มีปลาเข็งปลาบู่ เจ้าเคยกินปลานี่บ่ ปลาบู่ ปลาบู่ปลาดุกปลานิลปลาค่อปลาสวายปลาขาวหอยเต่ากบ โอ้ยบอกอีกได้ว่า ปล่อยสัตว์อีหยังแล้วสิเป็นสิอีหยังสิอีหยัง
ปลานอกน้ำ บ่แม่นเฮาเอาปลาน้ำอุ่นแต่ว่าใส่น้ำเย็น ห้องนะ อยู่ด้วยกันแล้วใส่เชือกหวัง เอาศาสนาเจ้าว่าแล้ว
5,000 20อันนี้ห้า 15เอาสองถุงเนาะถุงนี้10,000กีบถุงนี้5,000กีบ เอ้ยโหเขาที่มาเกลือป่าเดี๋ยวเขามาเกลือตอนนี้เนาะ อ้าวสวัสดีมาแล้วกัน เดี๋ยวทุกคนจะเบิ่ง ว้าว ว้าว คิว คิว ว้าวป้ามีป่าบักหลายเนาะคนที่เขาจะเอิ้นปลาในมาเนาะ ปลาในก็สลายเอา ของออกแล้วจะมากินงาม
ทำเบิ้งตัว ใหญ่มาก
อันนี้มันอนุรักษ์ไว้คนเลี้ยง อ้าวว้าวทำเลย ใช่หนี ใช่ก็ได้ แต่สะอ่อนเนาะ เออว้าว เอาออกมานอกพี่ออกมานอกพี่มันต้องเข้าไปไหนออกมานอกอยู่นอก ออกมานอกไว้ นี่นี่นี่อันนี้เป็นปลาสวายตัวนี้ โอ้โหใหญ่ขนาด ออกมานอกออกมานอก ปลาน้อยบุกล้ามากินเลย
ลูกคำตัวสีแดง
ฮะอ๋อสีแดงงามขนาดนี้นี่นี่อ่ะ
สีแดง สีเหลืองมาแล้ว
สีเหลืองมาแล้ว ว้ายเปียกมาแล้ว ว้ายว้าย
มันจะโกงละ
มาถงหนึ่งละไอ้ถงที่สอง
เออ
ว่านบออยากว่านบออ่ะ
ลองไหม
ลองลองลอง
จุ่ม
ว้าว เดี๋ยวว่าไกลแดง ให้ปลาน้อยได้กินแดงว้าวนี่
เออ
นี่ นี่เนาะโอ้ เอาว่ายว่ายไกลว่ายไกลว้าว เขาต้องว่ายไกลๆให้ปลาน้อยมันได้กินแน่ เอา โอ้
อืม
หลังจากที่เขาเกลือฝั่งนั้นแล้วเขาก็จะมาเกลือฝั่งนี้เนาะเอาให้กินฝั่ง นี่ก็ มือมาลิ้นง่ายๆสบายๆเนาะมาแบบมาเกลือปูเกลือปลาสบายๆ โอ้
โอ้
โหอันนี้ปลาอีกอย่างวะ สีขาวๆอู้งามขนาดนั้น
ปลาในที่
ไอ้อย่างคือเป็นสีนี้
โอ้ตัวใหญ่
เนาะ นี่โอ้สีนี้งามขนาดนั้นไงถามหนึ่งสองสามสี่ตัวนะ นี่ว่าตัว อุ๊บ ป้าหนองกวางขนาดเนาะพงคุณคุณ อึ๊บ อึ๊บ โอ้นี่นะจอดิโอ้ย โอเคนะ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  โอ้นะคะขนาดโอ้ยมา โอเคโอเคมา คุณจอมาหลายขนาดมึงเว้ย โอ้ยนะ
ปล่อยให้ตัวน้อยกินได้ไหม
โอ้ยจะน้อยกินเลยเนาะ
นี่ นี่ เออนี่ตัวน้อยแล้วอยู่ฝั่งนี้
ตัวน้อยไม่ได้กินเนาะ
เออ
ให้ตัวใหญ่กินเอาให้มาจุ๊บกันอีกให้มาจุ๊บกันอีก
เออ
เอาไงเอาไง อ่ะอ่ะเอาเข้าปากอ่ะอ่ะอ่ะปากอ่ะปากอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะปากอ่ะปาก อ่ะปาก อ่ะปากเอออ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ เอาดิเด้อ เดี๋ยวอูชิโยนไปให้อันตัวอันปลาน้อยๆกิน วู เดี๋ยวเอาไปเอาไปอีกเอาไปอีก โอ้ นี่ไง เอาไว้เอาไว้อ่ะไปอีกแล้วเอาไว้อ่ะไปอีกแล้วอ่ะปาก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 ไว้ นี่
อิ่มเลยติบ่เอาให้ตัวน้อยไป
นี่ ม่วนหลายม่วนหลาย คักเนาะ มากตุปลาไหนมาจอกันหลายๆนะ ไม่ว่าเป็นแพเลย อ่ะ ตึง นี่ เดี๋ยวเราลองปล่อยอีกอันหนึ่งดู ตึง นี่ ลองไปอีกอันหนึ่งลองไปอีกอันหนึ่ง ตึง นี่ คักดีคักดีมันพูดมาคักดี บุพออีกที่นี่ซื้ออีกก่อน ว้าว แม่ถ้าเราจะซื้อแบบเปล่าแล้วมาปล่อยนี่ก็ได้ที่เนาะ
เนี่ยเพิ่นให้บูชาเนาะ
อ๋อ
เพิ่นเอามาไว้หน้าป่ากกหอย
อ๋อ
อันนี้ฮอดเอียนฮอดปลาเพิ่น
เออเพิ่นมีขายพวกนี้อยู่เลย
แม่น่ะปล่อยบ่ซื้อปล่อยบ่
ว่าอาจารย์เพิ่นให้บูชา
อ๋อ
อยู่อ่าง บูชานำเพิ่นมาปล่อย
ตอนนี้เรามาบูชาเอาปลาเราจะไปปล่อยปลาเนาะ เอาลงนี่ก็ได้เนาะ ลงพุ่นอันนั้นที่อันนั้นพุ่น
ได้เอาที่รถค่อยเนี่ยตัวใหญ่ดีนะ ผัวเขาจมมานะ
โจมมาเมื่อกี้โจมมาบ่
มันเหนียงบ่ติงเลย
ปล่อยปล่อยมันตายเดียวเจ้า
นี
บ่ตาย
่
เดี๋ยวซื้อมารู้สึกเหมือนมันตายเลย
บ่ตาย
เอาออกแม่ออกออก
อันพวกเขาน้อยไปปล่อยตลอด
นี่มาแล
ปล่อย้
ว
ปลาดุกใหญ่ๆนะ
มาแล้ว
มักเอาไปปล่อย
รู้บ่หา
แล้วอะ ตอนนี้เราก็มานั่งชมวิวอยู่ข้างหนองเนาะหนองปลาดอนเราจะไปตอนเราดอนเราที่ปล่อยปลาเป็นแบบนั้น ดอนนั้นเหลียวไปไม่กอง <laughs> ไปมองหาท่านแต่ว่าเรามานั่งอยู่นี่จักหน่อยเดี๋ยวน้องอูกะจะกลับห้องละเพราะว่าอันสิไปเอาเครื่องอยู่ขนส่งเจนุชแล้วก็สิกลับห้องเลย ที่การกินแบบซีม้วนใหม่ เฮ็ดแบบนี้ ก็บีบมาแบบนี้ คลิปนี้ก็สิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อ มื้ออื่นจะกลับลองซานแล้วเนาะแล้วก็สิไปรับไอ้ทิพย์ ท้าไอ้ทิพย์อยู่คิวรถแล้วก็สิขึ้นรถ ลองซานเมือพร้อมกันเลยฝากทุกคนไปติดตามคลิปอยู่ลองซานหน่อยเนาะว่าสิเป็นแนวใดบ๊ายบาย